เราเป็นช้างเท้าหน้าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราเป็นคนหาเงินให้เข้าครอบครัว แต่ทำไมอยู่จุดหนึ่งเฮ้ย ทำไมกูมาจมอยู่กับสิ่งนี้ล่ะแล้วให้แม่ทำแล้วกูให้แม่เป็นฝ่ายหาเงินให้กูกินแม่เป็นฝ่ายหาเงินเลี้ยงกูเฮ้ยมันผิดหน้าที่แล้วหนูหยุดแล้วเปลี่ยนตัวเองเดี๋ยวนั้นเลยใช้คำว่าเดี๋ยวนั้นวินาทีนั้นเลยเปลี่ยนเลย ไปเส้นทางธรรมชาตินะคะเดินทางสัก1 ชั่วโมงเดินทางตั้งแต่ประมาณ3 ทุ่มไปถึงตี 4แล้วไปนอนหลบกระสุนน่ะ
เออเออ
ไปนอนหลบกระสุนอ่ะมันคือเรื่องจริงมากท่านถามตัวเองว่านี่คือเรื่องจริงเหรอวะเนี่ย
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube รวมหัวทีวีกับรายการสู้หรือถอยนะครับวันนี้เรามารู้จักชีวิตของเน็ตไอดอลคนหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เธอก็ถือว่าเป็นเธอก็ดังค้างฟ้าอยู่นะครับขอต้อนรับคุณเบียร์คนละยำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวิชอบจังเลยว่าดังค้างฟ้า
ใช่เน็ตไอดอลค้างฟ้า มีช่วงที่คุณเบียร์เนี่ยพุ่งปี๊ดมากๆดังมากๆนะแล้วอยู่ๆก็สั่งหายไปมันช่วงจังหวะหนึ่งเนี่ยคุณเบียร์บอกกับเราว่าคุณเบียร์ได้ไปติดยา ยาที่ติดเป็นยาอะไรอะบอกได้ไหม
โอ้ยทุกอย่างเลยหนูผ่านมาในชีวิตพี่หนูเป็นช่วงชีวิตหนึ่งที่คนคนหนึ่งเคยผ่านเข้ามาค่ะ
ก็เรียกว่าติดยาเยอะประเภทด้วยกันแต่มันมียาบางประเภทเนี่ยที่ติดแล้วมันสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ทั้งวันทั้งคืนคุณเบียร์ติดยาประเภทอย่างนั้นปะ ยอมรับมาสารภาพมา
ดี
คุณมีเพศสัมพันธ์ทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ
ทางปะอุ้ยประมาณนั้นล่ะ
ถามจริงมันมีความสุขเหรอ
หนูเขินแม่
มีความสุขเหรอ
ก็พิมันก็ฟินดี
มันก็ฟินดีได้ข่าวว่าหนูมีกับผู้ชายเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเลย
ใช่แม่ อุ้ยหนูเขินอะ
โอเคแล้วอยู่ๆทำไมถึงกลับเนื้อกลับตัวเลิกได้
อยู่ที่ใจค่ะ
มันอยู่ที่ใจไม่ต้องไปรักษายา
ไม่จำเป็นต้องรักษาไม่จำเป็นห้องบำบัดค่ะบำบัดตอกออกมาก็เล่นเหมือนเดิมก็เท่านั้น
มันอยู่ที่ใจ
มันอยู่ที่ใจค่ะมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจล้วนๆถ้าใจคุณ
ตอนนั้นทำ แล้วทำไมตอนนั้นถึงคิดจะเลิกทำจริง
กลับมาอยู่บ้านได้สักพักหนึ่งแปะช่วงนั้นที่พี่เบียร์หายไปนะเบนเนาะพี่เบียร์หายไปประมาณปีหนึ่งที่หายไปจากโลกโซเชียลนะ
ๆอืม
หายไปอยู่กับตัวเองหายไปอยู่กับครอบครัว ทบทวนว่าเฮ้ยกูทำอะไรมาบ้างวะที่พังพังพังไปเนี่ยแล้วเราก็อยู่กับตัวเอง คือตอนนั้นก็เลิกมาแล้วแหละเลิกประมาณปีหนึ่งแล้วหยุดมาประมาณปีนึงแล้ว มาทบทวนว่าสิ่งที่เรา พังไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันไม่รู้เบียว่ามันอยู่ที่ใจมากกว่าเรานึกจะหยุดแล้วก็หยุดเลยอ่ะ
เออคือไม่อยากไปอยู่ไม่อยากไปยุ่งกับมันแล้ว
เออ
อืมโอเคนะก็ถือว่าคุณเบียร์เนี่ยจิตใจ แน่วแน่เนอะ
ใช่คือจะนึกอย่างสมมติวันนี้เบียร์เล่นใช่ไหมพรุ่งนี้นึกจะไม่เล่นก็ไม่เล่นเลย
อืม
ก็ไม่เล่นเลยแค่นั้นเองมันอยู่ที่ใจเรานี่ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราของเราทั้งนั้นแหละต่อให้เราบังคับ คือยาเสพติดสมัยนี้มันเยอะมากเลยนะนึกถ้าเราจะเล่นเราก็เล่นได้ มันอยู่แค่ปลายนิ้วถ้าเราจะสั่งถ้าเราจะเล่นถูกไหมพี่แต่ถ้าเราจะไม่เล่นมันก็ไม่เล่นแค่นั้นเอง
อืม เก่งมาก
แค่นั้นเอง
เก่งมากเนอะ
เก่งไหม
เก่งชื่นชมเนอะ
<laughs> มันอยู่แค่นี้มันอยู่ที่ใจเราว่าถ้าเราจะไม่เล่นมันก็คือไม่เล่น
เบียร์เป็นคนที่ทำไมพี่ตกใจหลายเรื่องเนอะ
เบียร์เป็นคนเปิดเผย
ไม่มีแต่เรื่องของเบียร์ทำให้พี่ตกใจหลายเรื่องเช่นเป็นกระเทยแต่ชอบลุก <laughs> เลิกยา
แม่หนูหยิก
เลิกยาเสพติดได้เพราะว่ามีความตั้งใจก็เลิกได้เลยทั้งที่หมกมุ่นแล้วก็งมงายไปกับมันมาเป็นเวลาเป็นปีๆ
ช้าอุ้ยหลายปีอย่ามาใช้คำว่าเป็นปีนะเป็นหลายปี
เก่ง
ตั้งหนูเล่นมาตั้งแต่หนูเล่นหนูขายยำบนซาเล้งหนูบอกแค่นี้บอกผู้ชมทุกคนเลยค่ะ
เออว่า
หนูเล่นมาตั้งแต่ขายซาเล้งนั่นแหละค่ะแต่ทุกคนไม่รู้เองมันเริ่มหนักขึ้นหนักคอหนักขึ้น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 
เพราะว่ามันเวลาเล่นมันจะเพิ่มจำนวนปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะกระเทยก็เริ่มอองกันเรื่อยๆ <laughs> พอถึงเวลามันเลิกได้มันก็เลิกแค่นั้นเองมันไม่ได้อะไรมากหรอก
ดี ดีนะเพราะถ้าเล่นไปนานๆพี่จะบอกเลยประสาทจะเสีย
ใช่พี่ทุกวันนี้ประสาทหนูก็จะเสียอยู่
พี่ก็รู้สึกเหมือนกันแหละแต่พี่ไม่อยากพูดพูดเล่น ทีนี้ มีหลายๆเรื่องเนี่ยที่พี่มีเรื่องหนึ่งที่พี่ต้องขอชื่นชมคุณ
แล้วเลิกได้เพราะแม่ด้วย
แม่ขอ
เลิกได้เพราะแม่แม่ไม่ได้ขอหรอกแม่ก็เคยพูดแต่เราเลิกได้เพราะแม่เพราะว่าหนึ่ง เราเห็นแม่เราเห็นแม่เราเห็นภาพแม่เราอะ เราเห็นภาพแม่เราเฮ้ยทำไม จริงๆเราเป็นช้างเท้าหน้าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราเป็นคนหาเงินให้เข้าครอบครัว แต่ทำไมอยู่จุดหนึ่งเฮ้ย ทำไมกูมาจมอยู่กับสิ่งนี้ล่ะแล้วให้แม่ทำแล้วกูให้แม่เป็นฝ่ายหาเงินให้กูกินแม่เป็นฝ่ายหาเงินเลี้ยงกูเฮ้ยมันผิดหน้าที่แล้ว แม่เราแก่แล้วแล้วแม่ต้องมาห้างหาเงินให้เรามันไม่ใช่ละเพราะฉะนั้นเราต้องหยุดและเปลี่ยนตัวเอง หนูหยุดและเปลี่ยนตัวเองเดี๋ยวนั้นเลยใช้คำว่าเดี๋ยวนั้นวินาทีนั้นเลยเปลี่ยนเลย เลิกเล่นเลย
เก่ง
จากที่กำลังเล่นๆอยู่หนูทิ้งเลยนะ
อืม
หนูทิ้งเลยนะ
หักดิบตอนนั้นเลย
หักดิบเลยทุกอย่างอยู่ที่ใจหักดิบตอนนั้นเลยไม่มีใครติดยาหรอกเชื่อหนูเถอะไม่มีใครติดยามันอยู่ที่ใจคุณ
อืม
ไม่มีใครติดหรอกถ้ามันอยู่ที่ว่ามึงจะเลิกหรือไม่เลิกแค่นั้นเอง มึงจะหยุดหรือไม่หยุดแต่ถ้ามึงไม่หยุดมึงยังตอดเล็กตอดน้อยตอดเล็กตอดน้อยมึงเอาต้องอยู่เหนือมันอย่าให้มันอยู่เหนือเรา
อืม
เบียร์คิดว่าเบียร์ไม่ได้เป็นคนที่เล่นยาคนเดียวในโลกใบนี้ทุกคนหลายคนเล่นเหมือนกันแต่ทุกคนอยากเลิกอยู่ที่ใจ
อืม อืม
มันอยู่ที่ใจแค่นั้นเอง
อยู่ที่ใจนะหวังว่าคนที่ติดยาอยู่แล้วก็เล่นกับมันอยู่จะได้ไอเดียข้อคิดจากคุณเบียร์ไปพี่ถามเบียร์อย่างหนึ่งสิตอนนี้เนี่ยกระเทยหลายๆคนเนี่ยร่ำรวยจากการทำร้านยำเนี่ยหลายๆคนเลยเนี่ยทั้งที่เบียร์เนี่ยเป็นต้นตำรับและเป็นคนแรกที่บุกเบิกเนี่ยเบียร์รู้สึกเสียดายโอกาสไหมว่าทำไมกูไม่ได้รวยเท่ากับพวกนี้อ่ะ
ตอบตรงๆเลยไหม
อืม
เบียร์ไม่เคยได้อยู่บนสมอง เบียร์โฟกัสตัวเอง เบียร์ไม่ได้มองว่าใครจะรวยกว่าโน่นนี่เพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรามันเบียร์เป็นคนไม่ชอบยุ่งเรื่องวุ่นวายของใครแต่ถามว่าใครที่ขายยำแล้วแบบเอาเบียร์ไปเอาของเบียร์ไปแล้วอะเขาบอกถ้าเขามาพูดนะว่าพี่เบียร์เนี่ยนะหนูได้รับแรงบันดาลใจจากพี่เบียร์นะจนตอนนี้หนูขายยำดีมากเบียร์โคตรดีใจเลยฉันเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำทานและทำบุญให้อาชีพคน เบียร์คิดแค่นั้นจริงๆคุณจะรวยกว่าเท่าไหร่นั่นคือเรื่องของคุณ ถือว่าคุณ จัดการชีวิตคุณได้เลิศแล้วแต่ว่าเบียร์มีความสุขในการที่เบียร์เป็นแบบนี้เบียร์มีความสุขแบบนี้อ่ะ
อืม
เบียร์ไม่เคยเอามานั่งคิดน้อยอกน้อยใจไม่เคยเลยนะไม่เคยทำไมเราต้องน้อยอกน้อยใจอ่ะคนเรามันแข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วเบียร์มีความสุขที่เบียร์อยู่แบบนี้แล้วเบียร์ไม่เคยมานั่ง ชีวิตกูต่อยต่ำต้อยมากทำไมกูเป็นเจ้าเป็นเจ้าแรกๆแต่ทำไมกูไม่ดังเพราะว่าเบียร์ไม่เคยคิดเรื่องนั้นไง เบียร์ไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลยเบียร์เลยไม่ได้รู้สึกเครียดทุกวันนี้เบียร์ไปไหนเบียร์ไม่เคยเครียดนะกูก็เป็นกูของเงี้ย
อืม
กูเป็นกูอ่ะกูเป็นกูคือไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้าไม่หรอกแต่กูออกไปไหนแล้วกูมีความสุขแค่นั้นพอเบียร์ไม่ได้มานั่งคิด
แต่พี่สิ่งหนึ่งที่พี่คุยกับเบียร์นอกรอบนะคือพี่มีความรู้สึกว่าเบียร์เนี่ยเรื่องหนึ่งที่ต้องชื่นชมเบียร์นะก็คือว่าเราไม่อยากพูดกระทบไกลนะแต่เราต้องพูดนะว่ามันมีกระเทยในโซเชียลหลายต่อหลายคนที่ดังและสุดท้ายเนี่ยจบชีวิตลงด้วยการหลอกเงินคนหลอกแฟนคลับหลอกเงินแฟนคลับซื้อสินค้าหลอกเงินแฟนคลับไปเล่นแชร์ลูกโซ่หลายต่อหลายคนไม่อยากจะเอ่ยชื่อแต่เบียร์ไม่เคยคิดจะหลอกเงินคนไม่เคยคิดจะโกงอะไรคือ
เพราะหลอกไม่เป็น
พี่อุตส่าห์ชงแล้วสวยเลยอะ
เพราะหลอกไม่เป็นกูขอกูก็ขอเลย ส่วนมากเบียร์จะไปหลอก FC หลอกแฟนคลับอยู่ใน TikTok ค่ะเพราะว่าเบียร์จะไปไลฟ์สดใน TikTok แล้วจะบอกว่าให้ของขวัญเบียร์ด้วย เบียร์ชอบแบบนั้นมากกว่าเบียร์หลอกไม่เป็นเพราะเบียร์เล่นแชร์ไม่เป็นเบียร์ทำอะไรไม่เป็นอีแชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่เบียร์ทำไม่เป็นหรอกพี่
ไม่คิดจะซื้อทำสินค้าแล้วมาหลอกคนก็ซื้อมา F สินค้า
ไม่เบียร์ทำไม่เป็นค่ะไม่เบียร์ทำไม่เป็นค่ะเบียร์เป็นกระเทยที่บ้านๆคนหนึ่ง คือถ้ากูจะขายกูก็ขายอะไรที่เป็นกูทำอ่ะกูทำจากมือกูนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบรนด์เงี้ยเบียร์ทำไม่เป็นเพราะเบียร์ไม่มีความรู้ หนูเป็นกระเทยแบบบ้านๆนะเข้าใจไหม
อืม เข้าใจได้ข่าวว่าเว็บพนันก็ติดต่อเบียร์เยอะมาก
เยอะมาก
ทำไมไม่ทำถามจริง
เบียร์กูโดนจับ
เบียร์ก็โดนจับไม่อยากได้เงิน
มันก็อยากได้นั่นแหละคนจ้างมาเยอะมากเลยนะอ่ะคลิปละ500คลิปละ1,000คลิปละ2,000แต่ว่าเบียร์กลัวไง
บางคนก็ได้เป็นหลายหมื่นเลยนะเป็นแสนด้วยนะ
โอ้เบียร์กลัวหรือว่าเบียร์จะทำดี
ก็แล้วแต่เบียร์ถ้าเบียร์ทำพี่อาจก็ไปเยี่ยมเบียร์ได้อะในคุกอะ
เออเลิศไม่เป็นไรแพ้ข้างในเบียร์จะได้มีผัวด้วย <laughs> จะได้มีผัวในคุกไปเจอกันเลยดารา
พี่ว่าเบียร์ใช้คำพูดผิดนะ เบียร์จะได้มีเมียไม่ใช่หรอ
ว้ายมีเมียมั่งมีผัวมั่งในคุกก็อยากเปลี่ยนรสชาติใหม่ๆบ้างนะคุณผู้ชมค่ะ
ได้ข่าวว่าเบียร์เคยไปเป็นเซลแมนด้วยหรอ
ใช่แม่ช่วงนั้นบ้าบอคอแตก
ไม่เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นเซลแมน
ไปเป็นเซลล์ขายเครื่องอะไรวะ <laughs> กล้องวงจรปิดยก คนเราจะไปทำอะไรมันต้องมีความรู้ใช่ไหม
เออ
จะทำอะไรแต่ละอย่างจะทำอาชีพอะไรอย่างมันต้องมีความรู้เหมือนจะขายผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยแล้วต้องมีความรู้ว่าคอลลาเจนทำอะไรแม่งมีส่วนผสม <laughs> อีเบนไม่มีความรู้หาเลยไปถึงไปขายกล้องวงจรปิด
เอ้า แล้วไปหลอกขายก็ได้ไง
แม่หนูไม่ได้หลอกหนูก็ถือกล้องไปกล้องอันหนึ่งก็ไปกับเพื่อน <laughs> ไปถึงอีเวนกูไปวันสวัสดีค่ะลูกค้า ดูนั่นนี่ สักพักนึงก็เรียกโทรนี่เฮ้ยมึงมาตามกูดิกูพูดไม่ถูก <laughs> ไม่มีความรู้เลยว่ากล้องนี้มันมีกี่พิกเซลมีอะไรต่างอะไรได้บ้าง
เออ
จะไปถึงจะไปขายกล้อง
แต่ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้การทำงานของกล้องวงจรปิด
ไม่รู้เลยกระเทยไม่รู้อะไรเลย
แต่ขายได้ไหม
ไม่ได้
ขายไม่ได้
ไม่ได้
แต่ว่าขายไม่ได้แต่เธอได้พนักงาน
หมดเลย
ทั้งบริษัทเลย
ทั้งบริษัทเลย
พนักงานผู้ชายเขา
ใช่
หนูเป็นเมียเอ้ยหนูเป็นผัวพนักงานทุกคนในบริษัทหมดเลย
ไม่แม่หนูเป็นเมียเขาสิ
ไอ้นะ
ทุกคนอย่าไปเชื่อเขานะ
ก็หนูบอกพี่ว่าหนูเป็นท็อป
ไม่หนูเขาตอแหล หลังกล้องไม่ใช่งี้ด้วยมันเขาจะโจมตีน้องอะ
นี่พี่ใช้ประโยคหนึ่งได้ไหมว่า เขาบอกว่าเบียร์เนี้ยเคยตกอับ ไปทำเว็บพนันที่ปอยเปตเรื่องมันเป็นยังไงถามจริง
มันไม่ใช่ตกอับหรอกพี่จริงๆแล้วทุกคนขาทุกคนมองใหม่เจ๊เบียร์ไม่ได้เป็นคนร่ำคนรวยเจ๊เบียร์ไม่ได้เป็นลูกคุณหนูเจ๊เบียร์ไม่ได้เป็นลูกนายพลที่แบบชีวิตเกิดมาสะดวกสบายสุขสบายแล้วอยู่ดีๆชีวิตมาตกต่ำชีวิตเจ๊เบียร์เป็นคนที่ยากจนมาตั้งแต่ที่แรกแล้วแต่เนี้ยชีวิตมันผกผัน โดยการเพื่อน ชวนไปทำงานไอเราก็ไม่รู้ว่าทำงานการตลาดคืออะไรใช่ไหม
อืมอืม
เราไม่รู้ว่าทำงานการตลาดคืออะไรเราก็ไม่มีความรู้ตอนนั้นเราก็ยัง ไม่รู้เกี่ยวกับอีเว็บพนันแล้วก็ไป เริ่มต้นเลยจากเพื่อนพาไปที่สระแก้ว
อืม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาคุยแล้วเอาบอกว่า ไปเส้นทางธรรมชาตินะคะเดินทางสัก1 ชั่วโมงอีเบนเดินทางตั้งแต่ประมาณ3 ทุ่มไปถึงตี 4เดินนะอีดอกเดินประมาณ20 กิโลอ่ะ
เส้นทางธรรมชาติ
ค่ะ
ข้ามด่านไป
ทุ่งนามั่งป่าหญ้าป่ายูคาลิปตัสป่าสับปะรดบ้างอีดอกแล้วฉันเดินถามตัวเองว่า กูมาทำอะไรที่นี่วะ <laughs> กูมาทำอะไรที่นี่วะแล้วไปนอนหลบกระสุนน่ะ
เออเออ
ไปนอนหลบกระสุนอ่ะมันคือเรื่องจริงมากท่านถามตัวเองว่านี่คือเรื่องจริงเหรอวะเนี่ย เดินเรื่องจริงเหรอวะเหยียบหนามเหยียบอะไรก็แม่เดินคิดเอาเราเดิน20 กว่ากิโลเดินข้ามไปฝั่งปอยเปตฝั่งพม่าไอ้ฝั่งกัมพูชาน่ะ
แล้วทำไมไม่ข้ามด่านไปปกติอ่ะ
ก็เราไปแบบผิดกฎหมายเนาะแต่เราไปแบบผิดกฎหมายเลยเราช่วงนั้นเราเลยเข้าใจเลยว่ากูเข้าใจแล้วทำไมเวลาคนต่างด้าวพม่าที่เข้ามาทำงานในไทยมันเป็นอย่างนี้ทุกวันนี้เข้าใจเลยอะว่าเฮ้ยเข้ามาเพื่อหาตังค์แล้วเราหนูก็เพิ่งภาวนาว่า
โอ้
ขอให้ลูกข้ามไปได้สำเร็จด้วยเลยขอให้ลูกข้ามไปได้สำเร็จด้วยเถอะลูกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกมาทำอะไรที่นี่ถามตัวเองว่ากูมาทำอะไรที่นี่วะอีเจเบียร์คนละยำมึงมาทำอะไรที่นี่ ถามเลยว่ามึงมาทำอะไรที่นี่วะชีวิตกูต้องมายืนอยู่กลางทุ่งนาเพื่อมาหลบกระสุนยีเลยวะอีดอกแล้ว มันเป็นบทแล้วใช่ไหมว่า
อืม
ครั้งนั้น
อืม
เป็นครั้งที่พีคที่สุดในชีวิตทำให้หนูไม่กลัวอะไรอีกเลยในบนโลกใบนี้
อืม
ทำให้หนูไม่กลัวอะไรเลยเพราะนั่นคือสิ่งที่หนูกลัวที่สุดแล้วกลัวผีก็กลัว กลัวความมืดก็กลัวกลัวกระสุนก็กลัว
กลัว
พอกูผ่านตรงนั้นมากูไม่กลัวห่าเหวเลยทั้งสิ้นแล้วใครจะด่าอะไรกูในโลกโซเชียลมึงมาเลย มึงมาเลยกูผ่านค่ำคืนนั้นมาได้แล้วกูไม่กลัวห่าเหวอะไรอีกแล้วอ่ะ
อืม
มันเป็นจุดที่แบบว่ามันน่ากลัวมากต้องนอนหงายหลบกระสุนแล้วคนมายืนเอาปืนมาส่องเราอ่ะเราจะเดินข้ามไปฝั่งปอยเปตอ่ะ
เฮ้ย อืม
มันน่ากลัวมากเลยนะ
เอาแล้วจากที่ข้ามไปถึงแล้วเป็นไงมั่งอะ
ก็ไปทำงาน
อยู่บนตึก
อยู่บนตึก
อืม
อยู่บนตึกแต่ก็โชคดีไปเจอใจนายจ้างที่ดี
แต่จ้างคนไทยปะ
นายจ้างคนจีน
อืม
แต่เราอันนี้ก็ไม่ได้แนะนำนะคะไม่ได้แนะนำนะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันดีนะแต่ว่าเราโชคดีที่ไปเจอนายจ้างที่ดีแต่เราเสือกทำตัวไม่ดีเอง
อืม หน้าที่ทำอะไรมั่งอะ
หาลูกค้า
call center
มันเขาเรียกอะไรแอดมินเหรอแอดมิน
แอดมิน
หาคนมาเล่นเว็บอะ
เว็บพนัน
วันละคนเราก็ได้เงินเดือนเดือนละ 15,000 เราก็ได้เงินเดือนเดือนละ
อืม
15,000 แล้วก็หาลูกค้าให้ได้วันละคนวันละคนวันละคนแค่นั้นเองแค่นั้นเองข้าวฟรี3 มื้อที่พักฟรีห้องแอร์ฟรีอะคิดว่าเขาดีกับเราไหมล่ะเขาดีกับเรามากเลยนะเพียงแต่ว่าเราหาลูกค้าแค่นั้นแต่เราเสือกทำตัวไม่ดีเองคือเล่นยาทั้งวันเลย ทั้งวันเลยแล้วคิดสิว่ากัมพูชามันเยอะขนาดไหนอะ อีเบียดูดทั้งวันเลย
เธอเล่นยาด้วย
ใช่แม่แล้วก็กินผู้ชายทั้งวันเลยอีเบียช่ำเลย อีเบียช่ำเลยทุกคนขาช่ำเลย จนต้องบอกว่า พากูกลับประเทศไทยหน่อยกูอยู่ไม่ได้แล้วถ้ากูอยู่ที่นี่กูต้องตายแน่เลย คือยามันเยอะมากต้องบอกว่ายามันเยอะมาก
อืม หาง่ายด้วย
หาง่ายแม่แบกขายว่าถั่วขายต้มถั่วต้มอีกอะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยกูต้องตายแน่เลยกูตายเพราะตัวกูเองแน่เลยหนูขอกลับบ้านก่อน
นี่เล่าหน่อยสิว่าวิธีการหาลูกค้าอันนี้เขาหายังไงอ่ะ
อันนี้หนูหาไม่เป็นเหมือนกัน คือเราหาแบบโง่ๆนะช่วงนั้นเราใช้ Facebook ของเจ๊เบียร์ที่ว่าคนติดตาม 400,000 กว่าคนอันนี้จะเล่าความถึงความโง่เลยที่ผ่านมานะคือความใส่ซื่อความแบบตรงๆนะ ก็ทักหาเพื่อนๆทักหา FC บอกช่วยสมัครเว็บสล็อตให้หน่อย <laughs>
เออช่วยสมัครเว็บพนันให้หน่อย
แบบ ช่วยสมัครให้หน่อยถ้าเกิดว่าไม่สมัครเขาจะไล่ฉันออก
แล้วเขาช่วยกันมา
ช่วย
แล้วเขาก็มาแล้วเขามาเล่นด้วยมา
เขาไม่เล่นไม่เล่นไม่รู้แต่มึงช่วยกูสมัครก่อน
อ๋อสมัครแล้วอ๋อ
ความตรงๆของหนูอะ คือเวลาเขาเล่นเว็บเนี่ยเขาจะใช้แบบเป็นอวตารเขาจะใช้ปลอมตัวเป็นคนอื่นแต่อีเจเบียนี่ใช้เฟซ400,000
อ่ะใช่
กว่าคนเลยใช้เฟซที่ว่าคนติดตามมี400,000 กว่าคน
ใช่ของจริงเลย ที่ตำรวจมาจับที่จับถูกคนเลยนะเนี่ยจะบอกให้
ใช่ เขาบอกแล้วว่าความซื่อๆไงความไม่รู้เรื่องไฮเฮลเลยก็ทักบอก FC ช่วยสมัครให้หน่อยได้ไหม เลิศนู่นคนไม่รู้เนาะคนไม่รู้ก็กลัวจะไม่กลัวไม่ได้ทำงานที่นั่นก็ให้เขาสมัครให้ FC สมัครหน่อยอย่างเงี้ย <laughs> เขาก็สงสารที่ได้สมัคร
แล้วอยู่ที่นั่นกี่เดือน
ประมาณเดือนสองเดือนมันก็กลับขอทำเรื่องกับสถานทูตกับไทยกลับบ้าน
อ๋ออ๋อพวกตอนออกมาต้องออกให้ถูกกฎหมาย
ค่ะอันนี้ที่ทำงานก็ดีที่ทำงานก็ช่วยกันอย่างเงี้ย
ไม่ เหรอไม่คิดจะออกทางเดิมเหรอมาทางไหนออกทางนั้นล่ะ
ไม่กลัวตาย <laughs> พอแล้วไม่เอาแล้วที่พอผ่านแล้วเราก็รู้สึกคนที่เขาไม่เล่นยาก็มีแต่เราเสือกไปเล่นไงใช่ไหมเราเสือกไปเล่นแล้วเราก็เลยจมลึกเข้าไปเลยทีเนี้ย
แต่ไม่น่าเชื่อเลยเนอะว่าชีวิตของคุณเบียร์นี่ซึ่งโด่งดังเนี่ยขายยำระเบิดเถิดเทิงต้องไปกลายเป็นแอดมินเพจเว็บพนันที่ปอยเปตคือแบบมึงโทษหนักของพูดคำหยาบเหอะมึงมาได้ไงเนี่ย
ไม่แต่ก็ถามว่ามันเป็นชีวิตหนึ่งนะที่ทำให้เราได้คนเราพอได้อยู่ในทุกส่วนของชีวิต เบียร์ต้องขอบคุณมากกว่าขอบคุณที่ว่าตัวเองมันผ่านตรงจุดนั้นมาได้เขาเรียกว่ารสชาติชีวิต
อืม
รสชาติชีวิตเราได้ผ่านมาตรงนั้นเราจะรู้สึกว่าเราเล่าให้คนอื่นฟังได้เราเข้าไปแล้วเราออกมาได้ไง เราเข้าไปแล้วเราออกมาได้ทุกเรื่องเราเข้าเราออกมาได้ไม่ใช่เราเข้าไปแล้วจมอยู่ในนั้นเลย
บางคนก็เข้าไป
แล้วจมแล้วตายเลย
เออแล้ว
จมดิ่งลึกเลยจมน้ำตายในนั้นเลย
ใช่บางคนก็ ไม่ออกมาแล้วเพราะว่าหลงใหลกับเงินนะเพราะได้ คอมมิ
แต่หาเงินง่ายนะหลายคน
หาเงินได้คอมมิชชั่นด้วย
เขา ก็ทำเป็นจนเขาร่ำรวยแต่เราทำไม่เป็นไง
แต่เป็นเงินที่หลอกคนมาเล่นการพนันมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีอ่ะ
แต่อันนั้นก็เรื่องในส่วนของเขาแต่ในส่วนของเราเราทำไม่ได้เราในส่วนเราถ้าเราทำไม่ได้เราก็จะไม่ไปบูลลี่ใครเราก็จะไม่ทับถมใคร ใครที่ทำแล้วได้ดีก็โอเคเขาก็เก่งเขาแสดงว่าเขาถนัดแต่ส่วนเราเราไม่ถนัดเราก็ต้องถอยออกมาแค่นั้นเอง
แล้วหลังจากที่ถอยออกมาแล้วเนี่ยคุณเบียร์ดำเนินชีวิตจะไปยังไง
ก็กลับมาอยู่บ้านตรงช่วงนั้นก็จำเหตุการณ์ไม่ได้เหมือนกันนะ
เพราะว่ายามันทำลายสมองไปเยอะเนอะ
ฟ้องมันเยอะเหมือนกันนะแต่ต้องพูดจริงๆแล้วเบียร์เป็นคนน่ารักนะ
<laughs> แล้ว กลับมาแล้วเอาถามว่าวันนี้ชีวิตของเบียร์ทำอะไรบ้างดีกว่า
ตอนนี้เหรอคะเบียร์หลักๆเลยนะเบียร์เต้นขายอาหารช้าง
เต้นขายอาหารช้างเดี๋ยวก่อนนะในอยู่ใน Facebook
ใช่ค่ะ Facebook ของพี่น้ำหวานค่ะเป็นเจ้าของฟาร์มช้างชลิดาฟาร์มอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เขามีฟาร์มช้างเลี้ยงช้างจริงๆ
ใช่ค่ะมีช้างอยู่3เชือกค่ะชื่อชนุชชลิตาแล้วก็ลำดวนค่ะ
แล้วเบียร์ทำหน้าที่อะไร
ก็ไลฟ์สดเต้น entertain ลูกค้าบ้างอะไรบ้างเต้นสนุกปนไปอะไรก็เลยบอกให้คนให้ FC ทั้งเก่าและใหม่เข้ามาอุดหนุนกันตะกร้าละ50 บาทเนี่ยเข้ามาอุดหนุนก็ได้นะคะตะกร้าละ50 บาทใช่ค่ะ
50 บาท เพื่อซื้ออาหารช้าง
ใช่
แล้วเบียร์ได้อะไรอ่ะ
แล้วก็ได้ส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์จากนั้นมาค่ะ
อ๋อ ถ้าพูดคำว่า
เต้นน้อยก็ได้น้อยเต้นมากก็ได้มากขายมากก็ได้มากใช่ไหมครับมันก็เป็นธุรกิจอยู่แล้วมันเป็นปกติแล้วเหมือนเราขายของอะพี่
อ๋อ
คนจะมองว่าทำบุญคนที่ทำมาคือทำบุญ
เขาทำบุญ
แต่เราทำงาน
อืม
คนที่เข้ามา F นั่นนะคือเขาไม่ได้ทำบุญแต่ส่วนเจ๊เบียร์ทำงานค่ะเจ๊เบียร์ไม่ได้ทำบุญอะไรค่ะเจ๊เบียร์เนี่ยก็
อืม
เบียร์ก็ทำงานกับช้างนะคะต้องบอกตรงๆเลยบอกพูดกันแบบตรงๆแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะเบียร์ก็มีรายได้จากการขายอาหารน้องช้างค่ะนะคะส่วนคนที่เข้ามาทำส่วนคนที่เข้ามาอุดหนุนน่ะนั่นน่ะพวกคุณน่ะได้บุญไปเต็มๆ
เอาพูดง่ายๆคือ เบียร์เป็นสะพานบุญแล้วกันเนาะใช้คำว่าสะพานบุญดีกว่า
ถ้า
มัน
จะวิมันดูหรูไปเลยเนาะมันดูหรูจังเลยอ่ะ
ให้มันดูดีหน่อยแล้วกันเนาะแล้วจริงๆมันก็เป็นสะพานบุญแหละเพราะว่าเบียร์เนี่ยพูดความจริงไงคืออะไรที่มันคือความจริงคือเบียร์ทำงานแล้วคนที่เขาบริจาคเงินเนี่ยเขาก็ทำบุญเพื่อให้ช้างไปแต่เบียร์ก็ได้เปอร์เซ็นต์จากการที่เงินที่เขาทำบุญอันนี้ก็คือเบียร์ก็พูดความจริงเพราะฉะนั้น
ใช่ เขาได้บุญ ใช่ เบียร์พูดความจริง
ความจริงถ้ามันเป็นความจริงมันก็คือเป็นอาชีพที่สะอาดแล้วก็บริสุทธิ์แล้วก็ไม่ทุจริต
เป็นสิ่งไม่ตายนะ ใช่ไม่ใช่ไม่มีคำว่าทุจริตไม่มีค่ะเป็นการป้อนเดี๋ยวนั้นป้อนตรงนั้นเลย ลูกค้าป้อนลูกค้าโอนมา10ตะกร้าก็10ตะกร้าตอนนั้นเลยทุกอย่างจะไม่มีการยักยอกไม่มีอะไรทั้งสิ้นเบียร์จะได้เงินค่าจ้างเปอร์เซ็นต์ต่อเมื่อขายหมดเท่านั้นเองค่ะ ทุกคนป้อนมาแค่ไหนเราจะอ่านชื่อ คนที่โอนเข้ามารายชื่อมันจะกระเด้งกระเด้งกระเด้งในกสิกรหมดเลยว่าใครโอนมากี่บาทกี่บาทกี่บาทแค่นั้นเองแล้วก็จะประกาศชื่อ คุณนุนะทำไป20ตะกร้าเราก็อวยพรให้เขาแค่นั้นเองขอให้คุณนุร่ำรวยร่ำรวยนู่นนี่เอาว่ากันไปบลาบลาบลาแล้วก็เอา10ตะกร้า20ตะกร้าน่ะป้อนให้ช้าง
Facebook ชื่ออะไรอ่ะ
ชาติหอมเนียมค่ะอย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยนะคะ Facebook ชาติหอมเนียมหรือบางทีก็จะมีของเจ๊เบียร์ด้วยเจ๊เบียร์หวานเจี๊ยบนะคะเจ๊เบียร์หวานเจี๊ยบแล้วก็ชาติหอมเนียมอย่างเงี้ยค่ะเข้าไปติดตามได้เลยเราก็จะขายแต่หลักๆเลยจะเป็น Facebook ของพี่น้ำหวานค่ะชาติหอมเนียมแล้วก็เจ๊เบียร์หวานเจี๊ยบค่ะ
และเบียร์ทำอะไรอยู่อีกอย่างอื่นอีก
ตอนนี้นะคะก็จะมีรับจ้างขายยำอีเวนต์สดก็จะมีแต่ใครจ้างไปก็จ้างใครจ้างรีวิวอะไรก็ทำหมดอะไรที่เป็นเงินเจ๊เบียร์ทำหมด
รีวิวด้วยเดี๋ยวจ้างให้รีวิวดีกว่าเนอะ
มี หวีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้หมดแหละอะไรที่เป็นตังค์อะเบียร์เอาหมดแหละจริงๆอะเบียร์เอามาหมดนะสมัยก่อนเบียร์ก็เอาหมดแหละใครจ้างอะไรเบียร์ทำหมดจ้างทำหมดแต่ช่วงนั้นสติสตังค์มันไม่ค่อยโอเคไงช่วงนั้นมันเลอะเลือน
ตอนนี้ยาไม่ได้เล่นแล้ว
ไม่ได้เล่นแล้วค่ะ
สติกลับมาครบแล้ว
อ๋อครบแล้วค่ะสติครบสตังค์เริ่มครบแล้วค่ะ
กี่นิ้ว
ห้าแม่
<laughs>
จริงๆอะหนูเป็นคนอารมณ์ขันไหมหนูหยาบคายไหมหนูไม่หยาบคายอะ
ไม่ยอมคายนะคุยกับเบียร์เบียร์เป็นคนอารมณ์ขันและที่สำคัญคือเบียร์เป็นคน พูดง่ายๆคือตรงๆอ่ะ
ตรงๆหนูเป็นคนตรงๆ
ซึ่งเป็นคนซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะครับใครที่เคยมีอคติกับน้องเบียร์นะต้อง
ให้หยุดนะคะ ไม่งั้นฉันตบแล้วนะ
เขาจะไม่อยู่แค่ตรงนี้แล้วแหละ คือจะบอกว่าเบียร์เนี่ยเขาเป็นคนพูดตรงๆเพราะฉะนั้นคนที่คนพูดตรงๆเนี่ยเป็นคนที่ไม่น่ากลัวจะบอกให้คนที่พูดตรงๆพูดอะไรที่มีเขาคือปากกับใจเขาตรงกันคนนั้นไม่น่ากลัวแต่คนที่ปากกับใจไม่ตรงกันเนี่ยคนที่พูดหวานๆเนี่ยให้ระวังเหอะความหวานเนี่ยมันมีความร้ายซ่อนอยู่ในนั้นแต่คนที่พูดตรงๆนะมันไม่ค่อยมีอะไรหรอก
ใช่ เบียร์จะพูดหวานต่อเมื่อเบียร์อยู่กับผู้ชายสองคนเท่านั้นค่ะแต่ถ้าเกิดอยู่กับพวกนี้เบียร์ไม่จำเป็นต้องหวานค่ะเบียร์ก็พูดโป้งๆโป้งๆไปเลยค่ะ
กับผู้ชายทำไมต้องพูดหวานจ๊ะ
เพราะต้องการเราให้ต้องการให้เขาเอาเรา เราต้องการจะกินเขาไงแม่
<laughs> ตอนนี้มีแฟนยัง
ไม่มีค่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่พูดเหมือนหนูสวยมากนะ
เธอก็สวยนะ
ไม่แม่หนูไม่สวย
สวย
ไม่หนูไม่สวยแต่หนูอร่อย
พี่ว่าหนูทั้งสวยทั้งอร่อยนะ
ไม่หนูอร่อยอย่างเดียวหนูไม่สวยคำถามอะไรถามอีกสิ
มันมีคนเนี่ยชอบแบบลงข่าวหรือว่าแบบว่าเบียร์ตายแล้ว RIP เบียร์อย่างเงี้ยอยู่ใน Facebook อยู่ใน Google Search มาเนี่ยจะมีเลย RIP เบียร์เบียร์จะพูดยังไงกับคนที่ทำอย่างนี้กับเบียร์
กูยังอยู่ค่ะกูยังไม่ตายค่ะ
กูยังอยู่ค่ะ กูยังไม่ตายค่ะ
กูตายยากด้วย
ตายยากค่ะ จำไว้เลยค่ะต่อให้มึงแช่งกูขนาดไหนกูก็ยังไม่ยอมตายค่ะ เพราะกูอมตะเจเบีย never die ค่ะทุกคนแต่ก็ต้องเป็นขอบคุณนะเหมือนเขาต่อชีวิตให้เราจริงๆแล้วอ่ะการเล่นแบบนี้มันไม่โอเคเลยแต่สำหรับเจเบียร์ถ้าไปเล่นกับคนอื่นคนอื่นเขาไม่โอเคนะแต่สำหรับเจเบียร์เจเบียร์รู้สึกว่าเออช่างมันเถอะ คุยกับแม่แล้วแม่ก็บอกปล่อยเขาเถอะเหมือนเขาต่อชีวิตให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเบียร์ยังไม่ตายถ้าเบียร์ตายป่านจะลงข่าวอมรินทร์ไปแล้ว ลงข่าวยังดังไปแล้วค่ะยังไม่ตายเจ๊เบียร์ยังไม่ตายเจ๊เบียร์ยังอยู่ค่ะเจ๊เบียร์ยังอยู่หลอกหลอนพวกมึงอีกนาน
อืม ฟังดูเบียร์เขาก็เหมือน ตัวละครตัวหนึ่งในละครนะคือมาตาลดาเป็นคนที่มีพลังแห่งความคิดดีนะจิตใจที่ดีเนอะ
ไม่อะไรมากมายพอเบียร์ผ่านในช่วงชีวิตก็ผมบอกว่าเบียร์ผ่านช่วงชีวิตที่มันพีคมาแล้วมันทำให้เบียร์รู้สึกว่า ฉันไม่ดีใจฉันไม่เสียใจฉันไม่ขวาฉันไม่ซ้ายฉันอยู่ตรงกลาง
เบียร์อยากให้กำลังใจคนที่วันนี้เนี่ยชีวิตเขาแย่เขาไม่รู้ว่าเขาจะสู้หรือเขาจะถอยอะกับอุปสรรคที่เขามีอยู่ตรงหน้าเบียร์จะบอกคนเหล่านั้นว่ายังไง
ตั้งสติค่ะแล้วมองตัวเองก่อนไม่ต้องสนใจใครทั้งสิ้นค่ะไม่ต้องท้อถ้าท้อแล้วไม่มีแดกถ้าถอยแล้วไม่มีแดก เดินต่อไปค่ะแล้วจะมีแดกเองอย่าดราม่าเยอะค่ะอย่าดูหนังเยอะหยุดดูหนังก่อนค่ะอีดอกแล้วดูตัวเองในกระจกค่ะ หยุดดูหนังแล้วดูตัวเองในกระจกก่อนแล้วก็ทำมาหาแดกต่อไปเนาะ เลิกทำตัวเป็นนางเอกก่อนนะคะเดินหน้าค่ะ
เออ
เพราะเราไม่ใช่นักแสดงค่ะ
ชอบเบียร์เนอะถ้าถ่ายจะไม่มีแดกเนอะ
ถ้าถอยแล้วไม่มีแดกนะคะถ้าดราม่ามากก็ไม่มีแดกค่ะเพราะฉะนั้นหยุดตั้งสติก่อนแล้วเดินหน้าค่ะ
พี่ชอบเบียร์มากเลยนะพี่พูดตรงๆนะ พี่ขอให้เบียร์ เจริญเจริญแล้วก็ มีความสุขในชีวิตเหมือนที่เบียร์มีความสุขอยู่ตอนนี้เนาะ
ค่ะตอนนี้มีความสุขถามว่าเนี่ยตอนนี้เบียร์มีความสุขดีนะถึงแม้ว่าบางทีเบียร์จะหาเงินไม่ได้มากเท่าไหร่เบียร์จะต้องดิ้นรนอย่างเงี้ยเบียร์รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยนะ
แต่พี่เชื่อว่าคนที่รักเบียร์แล้วก็คนที่ชอบเบียร์เนี่ยอยากเห็นเบียร์เปิดร้าน ที่มันแน่นอนอะสักที่ใดที่หนึ่งเนี่ยแล้วจะมีคนที่จะไปอ้อมจะไปอุดหนุนแล้วก็ไปชมไปชิมฝีมือยำของเบียร์แม้ว่าเขาจะบอกว่าเบียร์จะไม่สะอาดจะยังไงเนี่ย
ยังไม่เปิดค่ะยังไม่มีอารมณ์ค่ะ
เออยังไม่มีอารมณ์นะรอก่อนเนาะแต่ตอนนี้อุดหนุนอาหารช้าง
อาหารน้องช้างก่อนตอนนี้อุดหนุนอาหารน้องช้างก่อนจนกว่าเจ๊เบียร์จะมีทุนค่ะตอนนี้ทุนก็พอแล้วแต่ยังไม่พอค่ะ เจ๊เบียร์ยังมีความสุขอยู่คือ พอเราได้เต้นอาหารช้างอ่ะเรารู้สึกว่าเราหลงรักอ่ะเราหลงไปแล้วอ่ะ
อืมมาช่วยขายคอลลาเจนให้พี่หน่อยสิ
มันกินแล้วมันจะดีไหมแม่
มียูสุคอลลาเจน
แล้วหนูกินแล้วหนูจะสวยไหม
กินแล้วสวยสิมันบำรุงผิวพรรณ
อันนี้มันคืออะไรนะแม่
มันบำรุงผิวพรรณแล้วที่สำคัญก็คือว่ามันช่วยบำรุงพวกข้อต่อกระดูก
คอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลากลิ่นส้มยูสุนะอุยเลิศนะ 5,000 มิลลิกรัมอันนี้มันเป็นเม็ดหรือเป็นซองชงกินใช่ไหม
เป็นซองจะ
กินแล้วหนูจะขาวขึ้นไหมกินแล้วจะอะไรขึ้น
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ให้ไปกล่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจ้างรีวิวแล้วกันเนาะ
ดีวิอะไรเป็นตังหนูอยากได้หมดเลยอะ
ขอบ วันนี้ใจน้องเบียร์เนี่ยช่วย ให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ย Super Thanks รายการมาหน่อยอ่ะ
เฮ้ยเลิศแบบอย่างก็พูดไม่ไหวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กับช่องอะไรนะ
YouTube รวมหัวทีวี
รวมหัวทีวีแล้วก็อะไรวะ
Super Thanks
Super Thanks
กด Super Thanks ด้วย
กด Super Thanks ด้วย
จะให้เรากี่บาทเกิดมาด้วย
ทุกคน โอ้แล้วเบนก็ทำไม่เป็นเนาะฉันก็เป็นกระเทยบ้านนอกอ๋อมันมี Super Thanks ด้วยเหรออ๋อ
ใช่
เบนงั้นเรากลับไปทำบ้างแล้วลูกให้ทุกคนมา
เออ
Super Thanks เรา
Super Thanks มันจะมีแบบว่าให้กี่บาท35 บาทกี่บาทเนี่ยแล้วแต่เลยมีเงินเท่าไหร่ก็ให้มา
อุ้ยเลิศแล้วปนให้หมดเลยเนาะ
เออ
อุ้ยเบนทำให้แม่มั่งนะให้คนให้หมดตัวไปเลยดอก
เป็นนี่คือเป็นติ่งของทีมเป็นน้อง
ไม่เป็นน้องเป็นน้อง
ที่มาอยู่ด้วยกัน
นี่แหละที่ว่าจ้างเบนไปขายยำที่ลพบุรีนี่แหละ
เอาเหรอยาอะไรอ่ะ
ยำขายยำไม่ได้ขายยา
เอาขยำเหรอแก่ยา
นี่ <laughs> ขายยำ
อะไรนะ
<laughs>
วันนี้ขอขอบคุณคุณเบียร์คนละยามนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะคุณค่ะ
มีอะไรจะฝากกับผู้ชมทางบ้าน
มีอะไรจะฝากไหมไม่มีอะไรจะฝากค่ะอย่าลืมไป Super Thanks ให้กับช่องเจเบียด้วยนะคะแล้วก็ Super Thanks ให้กับช่องอะไรวะรวมหัวทีวีด้วยค่ะ
ทีวี วันนี้ขอขอบคุณคุณเบียร์คนละยำนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มียูสุคอลลาเจน อร่อยไม่เหม็นคาว สิทธิพิเศษวันนี้ ซื้อ 3 กล่องจากราคา 2,400 บาท ลดเหลือเพียง 999 บาท
อร่อยรสส้ม แถมมีคอลลาเจนเพปไทด์ และมี Type 2 คอลลาเจน มียูสุ